ไม่มีปัญญาครับหาสร้างอาวุธแล้ว ว่าให้กันเนี่ยเนาะ สร้างนิวเคลียร์สร้างเครื่องบินขับไล่ เอา ว่าจะให้ชนะคนอื่น ชนะคนอื่นหมื่นแสนเป็นแดนแห่งภัยอันตรายนั้นมาแปลไปให้มันนะ ไม่มี
ฮัลโหลฮัลโหล
ชนะเขาเราว่าชนะเขาเลยลบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย่องมายิงแคมป์เราอยู่เข้าใจบ่ นี่
อืม
ไม่มีสงบ
อืม
เข้าใจไหม เนี่ยชนะแบบนี้มันนะ แต่พระศาสนาเนี่ยให้ชนะตนเอง
อืม
ชนะใจตนเองชนะกายตนเองพระศาสนาเป็นชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุด
โอเค
อัตตาหาเวชิตังชโย ชนะตนเองนั่นแหละเป็นดี
โอเค
เนี่ยเป็นวางเลยที่พุทธเจ้า ถ้าใครชนะตนเองเยี่ยมที่สุดเลยมันนะ ชนะกายไม่ทำบาปความชั่วเข้าใจป่ะ อะไรเรียกชนะปากไม่พูดผิดศีลธรรมไม่พูดชั่วชนะใจไม่คิดบาป นัมเบอร์วันเลยนะครับ นี่เนี่ยตรงดีมันอยู่ตรงนี้แหละมันนะจะทำยังไงจึงจะชนะตนเอง เดี๋ยวนี้มันอยากชนะแต่คนอื่น แล้วคนอื่นก็ต้องอ่านเรื่องนี้ไปอ่านสิบัน มองดูตนเองสิบัน มันมองแต่คนอื่นผิดตนเองผิดไม่ดูนี่
ค่ะ
เอาละบันก็จะเถียงกันเข้าใจไหม นั่นเนี่ยแหละมาความเป็นแบบเราเป็นกันอยู่เถียงกันอยู่บ่แล้วเนี่ยประเทศเรา พุทธศาสนาแท้ๆเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะขาดสติปัญญา ว่าอะไรที่จะเป็นทางถูกที่สุดให้เกิดความสุขตรงนี้ละตรงนี้ละมันเป็นอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นมาแต่พุ่นละแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นละมันเป็นมาแล้วละกิเลสเนี่ย คันไล่คันวันนี้ปล่อยได้แล้วมันไปอยู่กับคนอื่นความโกรธเข้าใจป่ะคนอื่นมันยังโกรธอยู่ผู้นั้นเอาไปเสีย ว่ามันเอาไปฝากกันเนี่ยมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ